สวัสดีครับ วันนี้มาชมพระกรุนะครับ อันนี้เรียกว่าเม็ดน้อยหน่าหลังยันอุนะครับ ซึ่งเป็นพระเนื้อดินผสม เรียกว่าผสมผงใบลานเผานั่นเองครับ เทียบดูขนาดเล็กๆ เท่าเหรียญบาทนะครับ เล็กกว่าเหรียญบาทนิดนึง ซึ่งเล็กมากนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ประมาณพระที่กรุอยุธยานะครับ คือสร้างประมาณสมัยอยุธยานะครับ อายุไม่ต่ำกว่า 300 ถึง 400 ปีนะครับ ซึ่งพระที่เห็นอยู่นี่ซึ่งจะเป็นพระกรุนั้นจะลักษณะจะเป็นพระเนื้อดินเผา หรือว่าพระเนื้อผสมผงใบลานนั่นเองครับ องค์นี้จะมีคราบกรุก็คือสีแดงๆนะครับ คือดินจากกรุ แล้วก็จะมีองค์นี้จะมีปิดทองด้วยนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาชมข้างหลังกันดูนะครับ ด้านหลังจะประทับยัน เรียกว่ายันอุนะครับ หรือเรียกชื่อเต็มๆคืออุณาโลมนะครับ นี่จะมีลักษณะประทับยันหลังอุ เขาเรียกว่าอุณาโลม ก็จะมีเศษดินเศษฝุ่นจากกรุ ในบางองค์ก็จะมีเศษดินปูนนะครับ หมายถึงปูนจากผนังกรุ ผนังปูนเจดีย์นั่นเอง ซึ่งพระเม็ดน้อยหน่านี้จะมีขึ้นหลายกุเหมือนกัน ถ้าแบบท่านที่สนใจก็ลองไปศึกษาหาความรู้ดูนะครับ อันนี้คาดว่าเป็นกรุศาลาปูนนะครับ ลองชมกันดูนะครับ อันนี้จะมีเศษทองซึ่งอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลอง ส่องดู ครับ นี่จะมีเศษทองอยู่ตรงนี้นะครับ เนื่องจากพระมีขนาดเล็กมาก แล้วก็จะมีทองอยู่ด้านล่างนี้ เนื้อจะเป็นลักษณะดำมัน เป็นมันแกร่งมาก ตามซอกลึกก็คือมีกรุ มีคราบกรุ มีทอง บางองค์ก็คือคราบสีขาวก็คือดิน ปูนจากกรุนะครับ หรือผนังปูนนั่นเอง ในองค์นี้ไม่มีผนังดินผนังปูนนะครับ จะมีแต่ดิน ที่มาจากกรุอย่างเดียว เพราะบางองค์อาจจะโดนล้างออกไป ในองค์นี้ก็ ความเก่าก็ ที่ เคยกล่าวไปแล้วว่าประมาณ 300 ถึง 400 ปีนะครับ ส่วนพุทธคุณนั้นเชื่อกันว่า นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับ แล้วก็เป็นมหานิยมด้วย องค์นี้เหมาะ เล็กๆก็คือเหมาะสำหรับ ผู้ที่นิยมพระที่มีขนาดเล็ก กระทัดรัด ซึ่ง พระขนาดเล็กกระทัดรัดนี้จะใช้แทนพระพิจิตรเขี้ยวงูได้นะครับ ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกัน ส่วนพระพิจิตรเขี้ยวงูจะมีขนาดเล็กกว่านี้นิดหนึ่ง แต่ถ้าเทียบตามกรอบคือกรอบ ขององค์พระ จะมี กรอบด้านนี้ก็จะมีขนาด เท่ากันหรือใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนพระ หลังยันอุนี้ก็คือ หรือเม็ดน้อยหน่าหลังยันอุ ก็ จะมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย สำหรับ ผู้ที่สนใจเช่าหาก็ณเวลานี้ ผมไม่แน่ใจ เพราะส่วนตัวมีเก็บไว้ประมาณ2องค์นะครับ ก็คือ ส่วน ท่านอื่นๆอันนั้นผมไม่ทราบครับแต่ว่าในตลาดพระก็คงจะ หาได้ยากพอสมควรนะครับ นอกจากผู้ที่ นิยมชมชอบท่านที่จะเก็บ ส่วนผมนิยมเก็บพระกรุลักษณะแบบนี้ แล้วก็ ขออนุญาต จบ คำบรรยาย สำหรับพระกรุ เม็ดน้อยหน่าหลังยันอุ นาโลมนะครับ